ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สหายสายช่างนะครับทุกคนทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับ คันนี้อาการโซ่ราวหย่อนนะครับ โซ่ราวลิ้นหย่อนนะครับคันนี้นะเสียงดังกระโชกโคกหักนะครับโชกสักโชกสักนะครับผมนะ ในการถอดนะครับให้เพื่อนช่างนะครับถอดอชุดสีนะครับ ฝั่งซ้ายออกนะครับผมนะ อันดับแรกเลยถอดชุดสี ฝั่งซ้ายออกนะครับแบบที่ผมถอดนี่นะครับ อพอจะเห็นหน้าตาคร่าวๆหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ไล่ ไขน็อตฝานะครับ ฝาครอบฝั่งจานไฟนะครับ โซ่ราวลิ้นนะครับจะอยู่ ข้างในนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์การถอดนะครับเพื่อนช่างนะ ก็จะมีตัวดูดนะครับ มีตัวดูดหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เบอร์แปดนะครับ เบอร์สิบนะครับผมนะ ทีนี้เราก็มาเริ่มถอดกันเลยนะครับ ตรงนี้จะอถอด ชุดคันเกียร์ออกมาด้วยนะครับคันเกียร์ก็ต้องถอดนะครับ เวลา เราไขน็อตนะครับก็จะ กีดขวางนะครับแบบนี้นะ เราจะทำการถอดคันเกียร์ออกมาด้วยนะครับสำหรับเทคนิค วิธีการถอดคันเกียร์ง่ายๆนะครับ มาดูตรงนี้นะครับเพื่อนช่างเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ครับผมเพื่อนช่างเห็นไหมครับผมจะใช้ไขควงแบนนะครับตอกเข้าไปตรงนี้นะครับที่ผม เดี๋ยวผมให้ดูก็แล้วกันนะครับตอกเข้าไปแล้วก็ดึงสายขวาออกแบบนี้นะครับนะ โยกไปโยกมาแบบนี้ครับนี่ จากนั้นเขาก็จะหลุดออกมานะครับแบบง่ายดายนะครับผมนะ อ่า เนี่ย อ่าเห็นไหมครับนี่ครับตัวอย่างนะครับวิธีถอดนะครับ อ่าคันเกียร์นะครับ ก็แยกวางไว้นะครับเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ อ่า อ่าตรงนี้นะครับ เนื้อหาสำคัญอยู่ที่ การเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับผมนะ แต่ก็จะเสริมเทคนิคนะครับให้เพื่อนช่าง ไปด้วยนะครับเวลาถอดนะนะครับ เวลาถอดถอดยังไงนะครับไม่ให้ ปะเก็นขาดนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีปะเก็นนะครับ ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ทำการคลายออกให้หมดเลยนะครับ คลายคลายน็อตเบอร์แปดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบอร์แปดนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นบล็อกนะครับผมนะ แนะนำให้ใช้เป็นบล็อกนะ เพราะว่าเราจะ กันนะครับ ป้องกันนะครับ ไม่ให้หัวน็อต รูดนะครับผมนะ จะทำการเสียหายให้กับชิ้นงานของเรานะครับ ครับผมทีนี้เราก็มาถึงจุดสำคัญนะครับ เอาถาดรองน้ำมันเครื่อง ไปรองไว้แล้วก็ใช้ค้อนยางนะครับเคาะนะครับซ้ายขวาแล้วก็โยกออกมาแบบนี้นะครับเพื่อช่างนะ จากสายตานะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ แห้งนะครับ แห้งมากเลยนะครับมีสีดำนะครับ แสดงว่า รถคันนี้นะครับ น้ำมันเครื่องขาดนะครับ น้ำมันเครื่องขาดนะครับ เพราะฉะนั้น ความร้อนสะสมทำให้ ยางกลิ้งยางกดนะครับสึกหรอแล้วก็ร้อนมากๆโซ่ก็ยืดนะครับเพื่อนนะ จากนั้นเราก็ถอด ชุดจานไฟนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆก็แล้วกันนะครับนี่ครับ ชุดจานไฟจะมีน็อตเบอร์สิบสี่อยู่นะครับตรงนี้นะ ถอดน็อตเบอร์สิบสี่ออกมานะครับก็จะเจอแหวนอีกหนึ่งตัวนะครับ เจอแหวนอีกหนึ่งตัวเวลาเก็บให้เพื่อนช่างเก็บ ตรงชามนะครับ เก็บเข้าไปตรงชามนะครับให้เขาเขามีเหล็กดูดนะครับตรงนั้นนะ เราจะแปะไว้ตรงนั้นนะครับไม่มีหลุดนะครับจากนั้นก็ ทำการถอดชุดจานไฟนะครับด้วยเครื่องมือพิเศษนะครับนี่นะ สวมเข้าไปนะครับเทคนิคในการ ถอดนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ผมก็จะหมุนตัวดูดเข้าไปก่อนแล้วก็หมุนตัวถอดตามเข้าไปแบบนี้นะครับนะ แนะนำให้เคาะเบาๆนะครับผมนะ หมุนเข้าไปเรื่อยๆให้ตึงมือ พอตึงมือปุ๊บก็ เคาะแบบนี้นะนี่เบาๆนะครับเพื่อนช่างนะ อ่าแล้วก็เข้าแล้วก็เคาะอีกเบาๆแล้วก็เข้าไปแบบนี้นะ เคาะเคาะเคาะไปเรื่อยๆนะครับผมนะ อ่าพยายามอย่าฝืนอย่าเร่งรีบนะครับ เราจะเคาะแบบนี้นะครับ กระแทกไปเรื่อยๆนวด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 ไปเรื่อยๆนะครับ อออกมาแล้วนะครับเพื่อนช่างนะ น็อตกับแหวนก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นสนามแม่เหล็กนะครับผมนะ จากนั้นท่านก็จะเห็นนะครับนี่ นี่ครับยืดยืดยืดแบบ ปั่นน้ำมันนะครับไม่ได้เลยนะครับ เฟืองปั่นนี้ไม่ทำงานเลยนะครับเพื่อนช่างนะ นี่ เวลาเราหมุนเฟืองปั่นนะครับนี่สังเกตดูนะครับ เฟืองปั่นน้ำมันตรงนี้จะไม่เกี่ยวจะไม่เกาะกับโซ่นะครับเวลาทำงานนะครับเสียงดังก็จะตามมานะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู ชัดๆใกล้ๆกันเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ รูดยาวเลยนะครับ เอาล่ะครับ สำหรับเนื้อหาสำคัญนะครับการเปลี่ยนการตั้งนะครับ ผมจะ ยกไปนะครับ อีก อี พี ที่สองก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม จะนำพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า โซ่หย่อนนะครับ เป็นยังไงนะครับที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ จะทำให้เครื่องพังนะครับเพื่อนช่างนะถ้ารถใครมีเสียงดังนะครับรีบแก้ไขนะครับหาช่างด่วนเลยนะครับผมนะ อ่าก็ฝากเตือนเพื่อนช่างนะครับ ถ้ามีเสียงดังแบบนี้นะครับก็ ให้เปิดดูก่อนเลยนะครับ อ่า มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ แนะนำลูกค้าด้วยครับว่าสมควรเปลี่ยนนะครับผมนะ เนื่องจากเฟืองนะครับ ที่จะปั่นน้ำมันนะครับขึ้นไปเลี้ยงชุดลูกสูบ ชุดวาล์วนะครับ เขาจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าโซ่หย่อนนะครับเพื่อนช่างนะ วิธี ตั้งมาร์กตั้งวาล์วนะครับ หรือ อวิธีใส่โซ่ราวลิ้นนะครับผมจะยกไปคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเพื่อนช่างนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ ใช้เวลามาเยอะแล้วนะครับก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเราจะมาถอดชุดฝานะครับ ตรงน็อตเบอร์สิบเมื่อกี้นะเราจะมาถอดชุดฝาแล้วก็ นำโซ่ราวลิ้นออกมาเปลี่ยนชุดใหม่เข้าไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ